สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เชิญครับ
ผู้จัดของเรา
กลางนี้แล้วกันเนาะ มีไฟเพิ่มไหมครับ
เดี๋ยวน้องจะหายไปเลยนะเพิ่มไฟเนี่ย
เดี๋ยวพี่โอ๊ตฝั่งนี้ก็ได้เดี๋ยวพี่เนมข้างผมก็ได้
ทุกคนซ้อนไหล่นะคะ
ซ้อนไหล่
เราโหซ้อนไหล่ใช่ไหม
โอเค
ใช่เดี๋ยวหนูก็โผล่
ได้
ได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้โอเคได้พี่ ครบไหมคะ
ได้ครับได้
โอเคเริ่มเลยค่ะ
ซ้อนกว่านี้ได้ไหม
กลางกว่านี้
แล้วจะสิงอยู่แล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับเรื่องนี้
สนุกค่ะ
ระหว่างรอ
สัมภาษณ์กันเองใช่ไหม
สนุกค่ะ สนุกค่ะแต่ยังไม่
คุณจะพูดอะไรแตกต่างจากตอนแรกไหม
ให้เขาตอบแทนกันได้ไหม
จะถามคำถามนะ
เมื่อกี้น้องไม่ได้หลุดใช่ไหมครับนี่ทุกคนยืนยันนะ
คำถามที่จะถามเธอต้นจะหลุดที่คิดไปแล้วไม่หลุด
นี่พี่
กลัวแล้วเนี่ย
ต้องตอบ
ได้เรื่องแล้วครับบวงสรวงวันนี้ครับ RUNAWay หนีไปก็ตายเปล่าครับเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผมก็โปรเจกต์นะครับRUNAWay นะครับหนีไปก็ตายเปล่าเนาะอันนี้ก็เป็นGrow Entertainment นะครับก็ร่วมกับบ้านฉัน นะครับก็ร่วมผลิตกันในวันนี้นะครับแล้วก็มีนักแสดงหลัก 3 คนเนาะน้องมิวสิกน้องปลายฟ้าแล้วก็น้องเปียโนนะครับแล้วก็มีพี่น็อตกับพี่ต้นด้วยมาเป็นในรับบทในส่วนของซีรีส์เรื่องนี้เนาะก็ถือว่าจริงๆเราเองก็ตั้งใจมากๆเนาะทีมงานทุกคนนะครับก็เต็มที่มากๆแล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้เองเนี่ยก็นับว่าเป็น ซีรีส์นิยายเนาะ GL นะครับที่เป็น ซีรีส์ผีสยองขวัญนะครับก็มีความท้าทายมากๆเนาะในปีนี้ที่เราได้เปิดตัวเป็นซีรีส์นิยายผี GL ในการทำในครั้งนี้นะครับก็ยังไงก็ขอฝากด้วยครับเพราะว่าทางผู้กำกับเองพี่โอ๊ตนะครับก็เต็มที่มากๆในการที่ได้รับร่วมทำในโปรเจกต์ครั้งนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยก็ติดตามนะครับรับชมนะครับก็ซีรีส์น่าจะ on ปลายปีนี้นะครับที่ช่อง 3 นะครับยังไงก็ขอฝากทุกท่านด้วยนะครับผมครับ
พี่โอ๊ตครับ
ครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับซีรีส์ที่ออกเป็นแบบ girl love แนวสยองขวัญ
ครับก็ ผมว่าถือว่าเป็นความท้าทายดีนะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นเรื่องแรกเลยครับที่เป็น girl love แล้วก็เป็นซีรีส์เกี่ยวกับผีด้วยเนาะ ซึ่งแล้วพอนิยายของ คุณนักเขียนเขาเขียนมาดีด้วยแล้วเนี่ยผมว่ายิ่ง เราต้องยิ่งทำให้มันดี ดีให้ภาพที่คนที่ได้อ่านไปอ่ะได้เห็นภาพแล้วแบบ ตรงจากสิ่งนั้นหรือว่าดีกว่านั้นยิ่งขึ้นไปอีกครับใช่ใช่ใช่ครับ
สำหรับเคมีของแบบว่านักแสดงแต่ละคนแต่ละคู่อะค่ะ
ครับ
เป็นยังไงบ้าง
โอ้ย ถึงแม้เขาจะเพิ่งเคยเจอกันในครั้งแรกอะแต่ผมรู้สึกว่าเออเขาน่าจะมีโชคชะตาต้องกันเลยบางอย่างในอดีตชาติ ไม่ต่างจากในเนื้อเรื่องเลยครับ เขาสนิทกันเร็ว ผมรู้สึกว่าเออเขาก็นั่งคุยเล่นอะไรกันไปเรื่อยๆ
เรียกว่าเคมีมาแน่นอน
ใช่ครับ
แล้วสำหรับนักแสดงอื่นเนี่ยบอกว่ามีตัวละครลับด้วย
ใช่ค่ะ มีตัวละครละครลับหลายตัวเลยค่ะ
เมื่อกี้ยังไม่ได้พูดอะไรเลยครับ
เออจริงไหมคะ
ใช่
แต่ออกมายืนก็ดูไม่ค่อยลับแล้ว เปิดเผยแล้ว
แล้วอย่างบทของน้องเปียโนที่รับบทเป็นผีน้องครับยังไงบ้างครับกับบทนี้ครับ
ยังไงกับบทนี้เหรอครับเอาถามผมนะครับหรือถามเขา อ๋อ
ที่ผู้กำกับ
ครับ ก็ จริงๆน้องจริงๆผมแอบสงสารน้องนะครับน้องเขาหน้าตาดีมาก แต่ว่าน้องเขาก็ถูกจับแต่งเป็นผี ผมก็พยายามคุยกับพี่เนมคุยทางประตูว่า ทำน้องเขาให้เป็นผีที่สวยได้ไหมเราอย่าไปทำร้ายน้องเขามาก
เรามี part ที่เขาสวยนะคะ สวยแบบสวยมากด้วย แต่ว่าด้วยนิยายเนาะมันก็ต้องมีความแบบว่าเป็นสยองขวัญก็ต้องมีความแบบอาจจะพี่ขอโทษเปียโนด้วย
อยากสวยแค่ไหนจ่ายใต้โต๊ะ
เราต้องเห็นน้องสวยก่อนให้เราได้เห็นได้โชว์ความสวยบ้างก่อนใช่ไหมคะ
ต้องได้บ้างครับ แต่ผมจะพยายามทำให้ผีเรื่องนี้ดูน่าจดจำแล้วกันครับ
ให้นักแสดงแต่คนแนะนำตัวกับบทละครบท character นิดนึงแล้วกันค่ะ จากมิวสิก
ได้เลยค่ะ ก็มิวสิกนะคะรับบทเป็นวินค่ะ ก็จะเป็นเด็กผู้หญิงที่เรียกได้ว่ากำลังจะตายแล้ว แล้วเราก็กำลังหนีผีที่เป็นแบบเจ้ากรรมนายเวรตามเรามา แล้วบังเอิญเราก็ได้มาเจอกับคนที่รู้สึกว่าเขาจะช่วยชีวิตเราได้ ในระยะเวลาที่เหลือค่ะ ของงั้นส่งต่อ
บทของเราหนักขนาดไหนเลยต้องไปนอนในโรงแล้วมีหัวอะไรไม่รู้วิญญาณตามจองล้างจองเวรกันเยอะมาก
เข้าใจ คือจริงๆแล้วสิกรู้สึกว่าการเห็นผีแบบสั่งได้อะมันเป็นเรื่องที่ยาก เพราะว่าตัวละครนี้มันเป็นตัวละครที่เหมือนเราจะต้องแบบเป็นคนมี sense อยู่แล้วด้วย แต่ว่าครั้งเนี้ยมันไม่ใช่แค่แบบการมี sense หรือว่าเห็นผี แต่มันคือกำลังจะถูกเอาชีวิตอะค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าความสับสนของความรู้สึกตัวละครอะน่าจะเป็นสิ่งที่เราต้องทำการบ้านค่อนข้างเยอะ
มันหนักไหมบางทีเราต้องเล่นกับพวกความเชื่อเรื่องการทำพิธีสะเดาะเคราะห์นอนในโรงต่อที่มาอะไรอย่างเงี้ย
คือหนูเองก็รู้สึกว่าการแบบ รู้สึกว่าเรากำลังจะตายอ่ะ หนูรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยไปทัชหรือว่าไปสัมผัสมันมาก่อน แต่ว่าเราจะต้องมารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเรากำลังจะเหลือเวลาอีกนิดเดียวแล้วอ่ะ เราจะทำยังไงกับเวลาที่เหลืออยู่ตอนนี้ดี
ไฟฟ้าล่ะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อปลายฟ้าค่ะ รับบทเป็น ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อปลายฟ้าค่ะ รับบทเป็นบุญบุญนิสาค่ะ ลูกของร่างทรง เรามีอาชีพเป็นมือปราบผีค่ะ
คล้ายๆเป็นครอบครัว
ประมาณนั้นค่ะ
มีเวท
มีของขลัง
ไม่มีเวท
พิเศษอะไรที่สามารถปราบเขาได้ไหม
อุ้ย มี อันนั้นน่ะเป็นของแบบว่าของพิเศษของหนูเลยแบบของติดตัวที่แบบ เป็นอันเดียวอันในโลกเลยที่เรามี สำคัญมากแต่เราก็ให้เขาเพราะว่าเรารักเขายิ่งกว่าชีพตัวเอง
ส่วนตัวเรามีความเชื่อหรืออะไรเรื่องพวกนี้อยู่แล้วไหมครับเกี่ยวกับพวกสิ่งที่มองไม่เห็นสิ่งลี้ลับอะไรอย่างเงี้ย
อะไรกันเนี่ย
ส่วนตัวใช่ไหมคะ
ส่วนตัว
ส่วนตัวเชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้วค่ะ แล้วก็แบบว่าไม่ลบหลู่ด้วย เพราะว่าเราเชื่อ เรายิ่งแบบว่าพอมาเล่นมันก็อิน เพราะว่าเราค่อนข้างที่จะ อินกับเรื่องอย่างนี้อยู่แล้วด้วยค่ะ
แน่นอนมามันเป็นซีรีส์ยูริหลายคนคาดหวังเนอะ NC หรือว่า จากจิ้นฟินอะไรอย่างเงี้ยเรามีเนาะจุ๊บตอนสุดท้ายก่อนที่จะเริ่มไป ตามที่ได้ดูมาแล้วยังไงบ้างลูกจากนี้จ้า
ค่ะก็มันเป็นซีรีส์ผีอะเนาะพี่แบบว่ามันก็จะมีทั้งความหลอนลุ้นแล้วก็เรื่องรักเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วว่าต้องมีแต่จะมียังไงบ้างก็ต้องรอติดตามนะคะ
เปียโนครับผีพี่หวานยังไงบ้าง
สวัสดีค่ะเปียโนนะคะรับบทเป็นจอมขวัญจอมขวัญนรการกุลนะคะ ก็ ที่ทุกคนเห็นนะคะ คือชาติปัจจุบันหนูนะคะ คือหนูผิดแล้วค่ะ
เออ
แต่ว่าชาติที่แล้วอ่ะหนูเป็น พี่น้องค่ะแฟนกับพี่ต้นค่ะ ก็คือจอมขวัญแล้วก็จอมพลหนูอยู่ในครอบครัวที่ถูกเลี้ยงมาอย่างดีค่ะ ถูกส่งไปเรียนที่อังกฤษทั้งคู่ค่ะ แล้วก็
อ๋อ
โดนครอบครัวกดดันแบบอยากให้จบมาปุ๊บเนี่ยทำธุรกิจกับครอบครัวแต่หนูเป็นคนที่รักอิสระมาก ก็ได้มาพบรักกับใครสักคนหนึงหรือเปล่าจะไม่รู้หรือเปล่าคะ
ก่อนตอนนี้นะครับ
อ่า
เดี๋ยวมันจะเยอะไป
อย่าเล่าหมดอย่าเล่าหมด
หยิกไว้หน่อยหยิกไว้หน่อย ไม่มีใครเบรกเลยจบเรื่องแล้ว
เลย แบบหนูแบบเป็นผีตลอดเลยสวยของหนูมีแน่นอนเนาะการันตี
ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะคือพูดหลายรอบมากเลยนะคะ
อาหารนอกแล้ว
คือโดนล่อซื้อมา ว่าจะได้เป็นผีที่สวยนะคะตอนที่หนู
ตอนนี้กำลังโดนอยู่
cast เนี่ย
เออ
โหหน้าเต็มแน่นอน
น่าเต็มแน่นอน
คิดว่าหน้าเต็มบอกว่า character คือตรงเปียโนมากๆเลยนะคะ สูงขาวยาวผมดำตรง สรุปในผีคือในเรื่องไม่มีสวยสักตอนเลย
เออ
เราก็ต้อง
โดนหลอกมา
โดนหลอกมาค่ะ แต่ว่าต้องรอลุ้นว่าในซีรีส์จริงๆจะมีสวยสักกี่ตอน
แต่ที่แน่ๆเราเป็นผีอินเตอร์
โอ้ย
อินเตอร์แน่นอน
แน่นอน
พี่เตอร์แน่นอนค่ะเพราะสำเนียงแบบว่าเดี๋ยวก็รู้
กับจากนอก เอสกริน พี่ฟังแล้วแบบ เออมันยากง่ายยังไงไหมกับการเล่นบทเป็นผีแล้วมันเป็นตัวละครเด่นด้วยแล้วเป็นเรื่องแรกของเราด้วยเป็น
ค่อนข้างที่จะท้าทายมากค่ะ เป็นคือหนูเคยเกริ่นไว้นะคะ ว่าจริงๆแล้ว หนูไม่เคยรับซีรีส์เลย เพราะหนูไม่เคยเห็น
เออ
ตัวเองในเวอร์ชันที่แบบต้องมานั่งท่องบทแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูชอบร้องเพลงมากกว่า แล้วพอได้โอกาสครั้งนี้หนูเลยลองดู เพราะว่า หนูจะชอบหนังที่แบบดราม่าไม่ใช่แบบมุ้งมิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นมุ้งมิ้งอาจจะไม่ใช่แนว ก็เลยพอเป็นเรื่องนี้เอ้ย เรื่องผีก็คิดว่าเฮ้ยหนีผี อ๋อ เป็นผีไปไล่เขา อะไรอย่างนั้น
168 ชั่วโมงหนูจะสวยตอนชั่วโมงไหนคะ
สวยกี่โมง
เป็นคำถามที่
สวยตอนกี่โมง
หลังอาบน้ำค่ะ
อ๋อ
รอดูแล้วนะ
โอเค
ต่อไปค่ะคุณตัวละครลับค่ะ
อ่ะ พี่ต้นตัวละครหลักเรื่องนี้
ครับผม
โหเราจะไปอยู่ข้างต้นต้นเชิญเลยครับ
ครับผมต้นนะครับ ก็รับบทเป็นจอมพลนะครับผมพี่ชายของจอมขวัญครับ
รับยังไงจะมีเปิดเผยอะไรมากกว่าที่ไม่รับที่อะไรอย่างนี้ไหมของคุณต้นหรือว่ายังไงเอ่ยบทของเรา
อ๋อ ก็บอกแล้วครับว่าจะเป็นตัวละครลับนะครับผมอาจจะมาในตอนที่กำลังแบบคับขันอะไรเงี้ยครับผมก็รอติดตามได้ครับผม
168 ชั่วโมงเราจะไม่รับตอนชั่วโมงไหน
เออ
ก็อาจจะเป็น ผมก็ยังไม่แน่ใจเลยครับผมก็แล้วแต่ผู้กำกับจะให้ออกเมื่อไหร่
168 ชั่วโมงชี้เป็นชี้ตาย ถ้าคิดเป็นวันกี่วันที่คิดมาแล้ว
3 วันครับผมอ้าวมีเหรอ
ให้ทายใหม่
เอา7 วัน7 วัน
ให้สามครั้งอ่ะกี่วันจ้า111 ชั่วโมง
168 ชั่วโมง
168 ชั่วโมง
อ่าน24จ้ะตุ๊ดตุ๊ดพี่คิดมาแล้ว
7 วัน
อ้าวเก่งมาก
โอเคครับ
จะเล่นผิดคิดผิด
ครับผมก็โอเค ต่อเลยครับผม
พี่น็อต
7 วันครับ ตอบแล้ว อ๋อ ครับ
ของเราครับ
ที่ท
โอเค พูดได้ใช่ไหมครับ
ำครับ แต่ว่าเก็บไว้นิดนึง
เดี๋ยวนิดนึงก็ในเรื่องนะครับ รับบทเป็นพี่ธรรมครับ แต่ว่าจะเกี่ยวอะไรกับตรงนี้คนไหนบ้าง รอติดตามแล้วกันนะครับ
เป็นพี่ชายน้องบุญ
เป็นพี่ชายเอางั้นเลยเหรอ
ได้
โอเคครับ
ได้บอกได้แต่ว่ามากกว่านี้ไม่ได้แล้ว
โอเค ก็คือเล่นเป็นพี่ชายของน้องบุญนะครับ ก็ในเมื่อเรามีน้องสาวที่เป็นมือปราบแล้ว พี่ชายก็ต้องเป็น
อย่าบอกนะว่า
ไม่ได้เป็นอะไรเลย
ก็ไปติดตาม
เอายีนเด่นไปให้น้องหมดแล้ว เป็นคนที่น่ารักครับผมเป็นพี่ชายที่น่ารักแน่นอน โอเค
ละครซีรีส์ยังไงบ้างคะ ตอนนี้ขั้นตอนอยู่ตรงไหนอะไรยังไงแล้วจะได้ดูเมื่อไหร่
ตอนนี้ก็กำลังจะเริ่มเปิดกล้องค่ะ ก็ใกล้ๆแล้วนะภายในเดือนสิงหานี้ เราเปิดกล้องแน่นอน ตอนนี้ก็ pilot แล้วอยากให้ทุกคนแบบติดตาม pilot ของเรา ถ้าใครยังไม่ดูอยากให้ดูค่ะ เพราะว่ามันเข้มข้นมาก เราพยายามจะปั้นช็อตพี่โอ๊ตก็คือถ่ายแบบ cinematic เลยช็อตต่อช็อตดีไซน์ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แปลกใหม่กับวงการ girl love ด้วย ก็อยากให้ทุกคนแบบติดตามมากๆจริงๆค่ะกับซีรีส์เรื่องนี้
น่าจะเป็น location ที่แบบหลอนๆแน่ๆ
ก็ประมาณนึงค่ะประมาณนึงก็ทุกฝ่ายทุกทีมก็พยายามทำให้เหมือนกับนิยายมากที่สุดและใกล้เคียงที่สุด เพราะว่าเรื่องนี้ต้องบอกเลยว่าแฟนคลับนิยายเยอะมากค่ะ เราก็อยากให้คนอ่านแบบได้รับเต็มๆเป็นภาพแบบที่คนอยากเห็นนะคะ
เปิดกล้องแล้วแล้วก็จะได้ดูภายในปีนี้ไหมคะ
ภายในปีนี้แน่นอนค่ะ
ไวมาก
ค่ะ ภายในปีนี้เราบอกเรายังไม่บอกเนาะปลายปีค่ะ อะไรนะคะ
ฮาโลวีนไหมฮาโลวีน
ยังไม่บอก ยังไม่บอกดีกว่า
ค่ะ
ไม่บอกเท่ากับ
ไม่บอก
ค่ะ อาจจะใกล้ๆค่ะใกล้ๆค่ะ
งั้นจะขอตัวแทนฝาก
ฝาก
ค่ะ ค่ะ
นะครับให้น้องเลยครับ
มิวสิกเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นซีรีส์ GL ที่มีรสชาติแตกต่างจากที่ทุกคนเคยได้แบบว่ารับชมกันแน่นอน ยังไงก็ขอฝากให้ทุกคนติดตามด้วยนะคะ ว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่ความรักเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็ไม่ได้มีแค่ผีแน่นอน มันจะมีเรื่องราวอีกเยอะมากๆ ที่ทุกคนสามารถรอติดตามได้ค่ะ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ
ใครจะฝากไหม
ผมไหม
ไปฟ้าหน่อยครับฝากหน่อยครับฝากซีรีส์หน่อยครับ
ค่ะ ก็อย่างที่มิวสิกบอกเลยค่ะ รับรองว่าเรื่องนี้มันครบรสมากๆ แล้วก็หนูเชื่อว่ามันเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับประเทศเรามากๆเลยค่ะ ก็ สนุกค่ะ รับรองได้เลย เพราะพวกเราตั้งใจกันมากๆค่ะ
โอเค ขอบคุณทุกท่าน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปเข้าไปถ่ายรูป หนูไปอยู่กันสามคนก็ได้
อ๋อ เด็กๆขอ เราติดตาม
ช่องทางติดตาม
ของน้องๆใช่ไหมคะ
ไม่ของเนาะ
ให้
เอานึกว่าของทางซีรีส์
ช่องทาง
งั้นก็สำหรับซีรีส์เรื่องนี้แล้วกันนะคะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ก็ฝากทุกคนติดตามได้ทางช่อง Glow Entertainment นะคะ ก็จะมีทั้งเป็น YouTube แล้วก็มี X แล้วก็มี Instagram ด้วยนะคะ ยังไงก็ขอฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ
โอเค ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูป
น้องสามคน
แล้วแปะข้างหลัง
มามามา
ผมอยู่ข้างหลังได้
โอเค
นี่แน่
รบกวนมองอันนี้นะคะ1 2 3ขอบคุณค่ะ
ขอด้านนี้ด้วยนะครับแปดท่านครับด้านนี้นะครับขอบคุณครับต้องอยู่ได้เลยครับ
ขออนุญาตต่อนะคะ1 2 3ค่ะ1 2 3ขอบคุณค่ะขออนุญาตต่อกล้องนี้นะคะ1 2 3 1 2 3โอเคค่ะ
ได้เลยนะ